สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์ชวนพี่น้องมาเบิ่งบักหุ่งเนาะจ้าดกดกที่แปลกไปก็นั่นก็คือใบของเขาจ้ามาเบิ่งจ้าพาพี่น้องมาส้มบักหุ่งจ้าพี่น้องมาดกอุบาทแท้แต่ว่าใบเขาก็เป็นจั่งซี้พิมพ์ว่ามันเป็นแปลกๆพี่น้องจ้าเบิ่งซอยพิมพ์เบิ่งจ้ามันก็เป็นจั่งซี้ซูมไกลๆเบิ่งจ้ะแปลกดีอยู่เนาะแต่ว่าบ่เคยเห็นจักเที่ยอันบักหุ่งแบบใบมันแบบนี้แต่ว่าต้นดกดกเด้อจ้ะหน่วยของเขาพุ่นน่ะดกดกอีหลีอีหลอดกจนอันนี้บ่แม่นบ้านพิมพ์เด้อจ้ะพิมพ์ย่างมาหาเล่นมาเห็นบักหุ่งก็เลยมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งดกอีหลีจ้ะเดี๋ยวเบิ่งเป็นตาเนื้อแน่นเป็นตาตำแซ่บหลายดกแบบนี้ป๊าดจ้ะพี่น้องตำเนาะหน่วยสุกก็หน่วยเฮิมกับแกงส้มแซ่บๆจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้าเบิ่งใบเขาจ้ะแปลกดีจ้ะ